โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาพวกเราไปชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่แฟนคลับรอกันใจจดใจจ่อนะครับ อืม พี่โนบิตะเองก็ถ่ายมาแล้วหลายเกรด อืม มีทุกเกรดแล้วครับในช่องพี่โนบิตะ ไม่มีไม่ได้ เพราะว่าพี่โนบิตะชอบทำรีวิวรถ Isuzu กับ Mazda บี ที ห้าสิบ เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ บี ที ห้าสิบ จะทำเฉพาะตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ตัวเก่าไม่ทำนะครับ เพราะว่าไม่มีสเปคอะไรเลยนะครับ แต่พอเขามาร่วมมือกับ Isuzu เนาะ ก็มีสเปคอยู่บ้าง เพราะว่าในเรื่องของเครื่องยนต์เขาก็ไม่ได้โดดหนีอะไรกันมากนะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปชมรถรุ่นทำเงินนะครับ รุ่นราคาไม่แพงนะครับ สำหรับพาครอบครัวไปเที่ยวกันดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนกำลังเตรียมไปเที่ยวกันในช่วงอากาศหนาวเยอะนะครับ โอ้ อยู่เชียงใหม่ก็ได้ยินว่าอุณหภูมิเหลือเลขหลักเดียวนะครับ อยู่อุบลนี่ก็ตอนเช้าๆเนี่ยก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ ที่บ้านพี่โนบิตะ บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงบอกพี่โนบิตะด้วยนะครับ ก็ช่วงน้ำท่วมช่วงนี้พี่โนบิตะเองก็ยังมาได้นะครับ เพราะว่าต้องมาแบบมารถทหารรถจิตอาสาอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อไม่ให้แฟนๆผิดหวังนะครับ ถ้าไม่ถ่ายแฟนๆก็จะพี่ครับ ถ่ายแต่ในเมือง ทำไมไม่ไปถ่ายสาขาวาริน <laughs> เขาก็จะรอคอยกันใจจดใจจ่อนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่านะครับ คันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่จะกลับไปดูที่เมืองต่อไปแจ้งเจ้านายด้วยครับ โอเคนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะโดนหลอกอยู่ก็ได้นะว่าเจ้าตัวนี้มันคือ Space Cab สามจุดศูนย์ เอส เกียร์ธรรมดานะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับ เพื่อนๆโดนหลอกและมันก็คือ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสาม นะครับ รุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เกียร์ธรรมดานะครับ ราคานะครับถ้าเป็นสีขาวนะครับ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะครับ ก็บวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาท ก็เป็น หกแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเนาะ เดิมทีนะครับ ตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส เขาจะมีให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือขาวกับบรอนซ์เงินนะครับ รอบนี้เอาสีเทาแลมโบมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเจ้าตัว เอส ดี เอ เนี่ยมันน่าสนใจกันอย่างไร ทำไมคนอยากให้มีรุ่นนี้นะครับไป ด้านบนหลังคานะครับก็จะประกอบไปด้วยเสาอากาศทรงสั้นนะครับ เสาอากาศแบบมาตรฐาน ปรับพับถอดเก็บได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูล Eco Sticker นะครับ ก็จะบ่งบอกข้อมูลสำคัญไว้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าอัตราการปล่อยไอเสียนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมต่อกิโลเมตรนะครับ อัตรารวมนะครับ หกจุดสี่ ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตรนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐาน Combined Mode หรือ ยู เอ็น อาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ต่อมาก็บ่งบอกสภาวะในเมืองนะครับ แปดจุดห้า สภาวะนอกเมืองนะครับ ห้าจุดสอง ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตร ต่อมาก็บ่งบอกถึงมาตรฐานสิ่งแวดล้อมนะครับ มาตรฐานการปล่อยไอเสีย มาตรฐานระบบความปลอดภัย คิว อาร์ Code นะครับ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมโดยการสแกนนะครับ ใช้สมาร์ทโฟนส่องสแกนได้เลยนะครับ ต่อมาก็บ่งบอกถึงข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ระบบเกียร์ต่างๆนะครับ ขนาดยางอะไรพวกนี้นะครับ ระบบเกียร์พวกนี้ ต่อมาก็บ่งบอกถึง พวกอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆภายในรถนะครับสำหรับตัวกระจกบังลมหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่เข้าภายในห้องโดยสารทำให้รู้สึกได้ถึงความเงียบเมื่อเราเข้าไปโดยสารภายในรถนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับความเร็วได้นะครับ ยกขึ้นแบบนี้ได้เลย เวลาเราต้องการเช็ดล้างทำความสะอาดนะครับ สำหรับรูฉีดน้ำนะครับ จะถูกบิ้วไว้ตรงใต้ฝากระโปรงหน้านะครับ ถัดมาครับการออกแบบเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้าก็แฝงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งทรงพลังหนักแน่นนะครับแบบ Futuristic Design รับกับตัวคิ้วซุ้มล้อด้านข้างตัวรถนะครับ ถัดมาครับตัวไฟหน้าครับตัวไฟหน้าก็ยังมา พร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับอ่า ก็จะไม่ใช่ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะยังมาพร้อมกับระบบไฟหน้า Follow Me Home นะครับตัวนี้จะเป็นไฟหรี่นะครับถัดมานะครับด้านล่างก็เป็นช่องติดตั้งไฟตัดหมอกครับสามารถติดตั้งไฟตัดหมอกเข้าไปได้นะครับแนะนำให้เอาของเกรด แอล ดี เอ จะลงตัวที่สุดนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถออกแบบให้มีความลู่ลมลดแรงต้านของลมสามารถเสริมชุดสเกิร์ตของ S Sporty ได้นะครับหรือถ้า อยากได้โดนใจจริงๆก็เอาชุดสเกิร์ตของ X Series ก็ได้นะครับแต่ราคาจะสูงนะครับถัดมานะตัวกระจังหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Double Dimension สีดำเงา Glossy Black ตัดด้วยสีเทาพร้อมโลโก้ Isuzu แบบโครเมียมนะครับเพิ่มความเท่แล้วก็มี Kevlar มาให้นะครับเพิ่มความ ลงตัวนะครับเนี่ย ตัวกระจังหน้ายังเป็นช่องรับอากาศทำให้อินเตอร์คูลเลอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับถัดมาตัวเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ หนึ่งจุดเก้า ดี ไอ Blue Power นะครับในยุคเจเนอเรชันที่สองให้พละกำลังสูงสุดนะครับหนึ่งร้อย สิบกิโลวัตต์นะครับหรือหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะพร้อม flat torque รีดออกมาเลย สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีตัวนี้จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดแต่รุ่นที่พี่ถ่ายให้ดูวันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เออก็มีให้เลือกสองเกียร์แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้งานนะครับ ก็จุดเด่นนะครับของเครื่องยนต์นะครับน้ำหนักเครื่องยนต์ลดลง หกสิบ กิโลกรัมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะอัตราการปล่อยไอเสีย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กรัมต่อกิโลเมตรประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แรงม้าเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาษีก็จะถูกกว่าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรอยู่พอตัวแล้วก็ตัว ชุดขับเคลื่อนด้วยเฟืองและโซ่นะครับพร้อมระบบความตึงโซ่อัตโนมัติกระเดื่องกดวาล์วแบบลูกกลิ้งพร้อมระบบปรับตั้งวาล์วอัตโนมัตินะครับเสื้อสูบแบบ melt in liner ชุบแข็งเหนียวนำด้วยคลื่นความถี่สูงที่สุดแห่งความทนทานนั่นเองนะครับ แล้วก็สลักลูกสูบเคลือบสารพิเศษ carbon coating นะครับ ถัดมานะครับระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้านะครับระบบการสั่นสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงแล้วก็การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลนะ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด หกจุดศูนย์ เมตรทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายนะครับ คล่องตัวในการทรงตัวถัดมานะครับก็จะเป็นแชสซีนะครับแชสซีก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าเหนียวพิเศษ ขึ้นรูปแบบ Reinforced นะครับ ลดโอกาสเกิดสนิม ลดอาการบิดตัวนะครับ แล้วก็ลดอาการระนาบด้วย cross member ลดอาการบิดตัวด้วย cross section แข็งและทนทานกว่าเหล็กธรรมดารองรับน้ำหนักในการบรรทุกนะครับ สูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มายางติดรถนะครับ ก็เป็นยางชนิดเรเดียลนะครับ อ่า ก็วัดความสูงของยางได้ สองร้อยสิบห้า นะครับ วัดขนาดความกว้างของล้อกระทะและก็หน้ายางได้ที่ สิบห้า นิ้วนะครับ ก็จะมีการครอบทับด้วยล้อกระทะเหล็กนะครับ ขนาด สิบห้า นิ้ว เบอร์ยางติดรถก็ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ สิบห้า ซี นะ แล้วก็ระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมด้วยคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นั่นเอง ถัดมานะก็จะมีบังโคลนหน้าหลังป้องกันไม่ให้โคลนกระเด็นใส่รถ ตัวนี้สามารถติดตั้งบันไดข้างได้นะครับ ก็จะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยถัดมานะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะครับ โคมสีขาวหลอดสีส้มแสงสีเหลืองอำพันพร้อมด้วยโลโก้ Space Cab นะฮะก็ฟอนต์ตัวหนังสือแบบนี้นะครับ สีเทา แล้วก็ถัดมานะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมแอโรไดนามิกช่วยในการทรงตัวนะ สามารถพับเก็บด้วยมือแบบนี้เวลาจอดรถในซอยนะครับ ในที่แคบนะครับ ถัดมานะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ เปิดประตูง่ายนะครับ จับถนัดมือนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับเนี่ยก็สามารถนำกุญแจมาไขนะครับ เพื่อล็อกและปลดล็อกประตูได้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาครับ สามารถเสริมกุญแจรีโมทได้นะครับ ร้านข้างนอกก็จะรับทำนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นได้จากระยะไกล เสริมความปลอดภัยแก่รถยนต์คันอื่นนะครับ ถัดมานะครับ โครงสร้างห้องโดยสารนะครับ แล้วก็โครงสร้างกระบะก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษนะครับ มีประตูเสริมคานเหล็กด้วยภัยเพื่อความปลอดภัยด้านข้าง กรณีเกิดการชนด้านข้างนะครับ ลดโอกาสบาดเจ็บแก่ผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะครับ ถัดมานะครับ ระบบการกันสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังก็จะเป็นแบบแหนบแผ่นรูปครึ่งวงรีนะครับ ลักษณะการจัดวางก็จะถูกไว้ตำแหน่งใต้เพลานะครับ พร้อมโช้คอัพแก๊สก็จะเป็นแหนบซ้อนสามแผ่นนะครับ ตัวแหนบก็ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอส เอส พี เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ระบบเบรกหน้าหลังก็จะมาพร้อมกับ four Channel four Sensor นะครับ ระบบเบรกหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแบบ Leading Trailing นั่นเองนะครับ ถัดมานะ ก็จะเป็นไฟท้าย ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบมาตรฐานนะ ตามสไตล์เกรด S เลย ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่ไฟเบรก ไฟเลี้ยวหลอดสีส้ม แสงสีเหลืองอำพัน ไฟถอยหลังมีให้ครบนะ ตัวนี้ไม่มีกันชนท้ายนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ถ้าเป็นของแท้จากโรงงานราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ก็ ถ้าเป็นแบบทั่วไปนะครับ เป็นแบบกันชนโครเมียมทั่วไปเนี้ยสแตนเลสอย่างเงี้ยก็ราคาก็น่าจะไม่แพงนะครับ แล้วก็โลโก้ต่างๆนะครับ โลโก้ Isuzu D-Max โลโก้ ดี ดี ไอ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าเป็นเกรด S แอล ดี เอ X Series นะ จะไม่มีชื่อรุ่นบอกเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตั้งชื่อรุ่นบอกเข้าไปได้นะครับ ถัดมานะครับมือเปิดฝากระบะนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่นะครับ เปิดง่ายไม่หนีบมือ แล้วก็ยังมาพร้อมกับนี่เลยครับ กล้องมองภาพขณะถอยจอดแบบ built-in นะครับ พร้อมกับเส้นกะยะเลนไกด์ เพิ่มความมั่นใจในการจอดรถตามมุมแคบมุมอับต่างๆนะครับ ตัวนี้สามารถเสริมล็อกฝาท้ายได้นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับใส่รูกุญแจตรงนี้นะครับนี่กล้องมองหลังนะ เรามาดูกระบะกันนะครับ สำหรับตัวกระบะท้ายนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดใหญ่และกว้างนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสิ่งของนะครับ ใส่รถมอเตอร์ไซค์ได้สองคันนะ ถ้าพวกเวฟ ถ้าพวก พี ซี เอ็กซ์ Forza เอ็น Max นะครับ จะต้องเปิดฝากระบะออกนะ เพราะว่ารถมีขนาดใหญ่ ก็อย่าลืมนะครับ ไปเสริมล็อกฝาท้ายด้วย เพราะเขาทำรูกุญแจไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีตัวโช้คค้ำช่วยผ่อนแรงในการเปิดฝาท้ายด้วยนะครับ เนี่ย ปิดง่ายครับตัวฝากระบะนะครับ อืม เอาละเดี๋ยวพี่โนบิตะจะพาพวกเราเข้ามาชมภายในห้องโดยสารกันนะครับ เริ่มจากตัวประตูแคปนะครับ ก็สามารถเปิดออกได้กว้างถึง เก้าสิบ องศา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเข้าออกหรือขนสิ่งของนะครับ ก็จะมีหูช้างนะครับสำหรับรับอากาศภายนอกเข้ามา กรณีเราไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าก็เป็นแบบ อี แอล อาร์ ยึด สาม จุด พร้อมระบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงดึงอัตโนมัตินะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ พอเข้าที่ก็จะได้ยินเสียงคลิกนะครับ แล้วก็มีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้าด้วย ถ้าเราไม่คาดนะครับ สัญญาณเสียงเตือนก็จะไม่หยุดร้องนะครับ เราก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความอุ่นใจ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตัดเสียงเตือนนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นมือเปิดประตูแคป ออกแบบให้เปิดได้จากภายในรถภายนอกรถ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ล็อกสองชั้น แข็งแรงแน่นหนา แล้วก็มีมือปิดประตูแคปครับ กรณีเรา โดยสารด้านหลังนะ แล้วก็จะมีที่ใส่ขวดน้ำสองขวดนะครับ ถัดมาพรมรองพื้นนะครับ ก็จะเป็นสีดำ ทำหน้าที่เป็นวัสดุซับเสียงไปในตัวนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ เนี่ย ก็จะเป็นกล่องเก็บชุดเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะครับสำหรับใช้ซ่อมรถในกรณีฉุกเฉิน อันนี้เป็นกล่องเก็บของอเนกประสงค์นะครับ ด้านหลังไม่มีช่องแอร์นะครับ แต่ว่าสามารถใช้เก็บของเล็กๆน้อยๆของผู้โดยสารตอนหลังได้นะครับ ถัดมานะครับก็เป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับ เนี่ย เปิดปิดใช้งานสะดวกสบายครับนี่ ประตูแคปปิดง่ายครับ แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่ว่างระหว่างเหนือศีรษะนะครับ และเพิ่มพื้นที่ที่วางเท้ากว้างสบายนะครับ เบาะนั่งนะครับก็จะเป็นเบาะนั่งกำมะหยี่นะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้ ทำให้เรานั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับ โอบกระชับ เพราะปีกตัวเบาะก็ออกแบบให้กับทุกสรีระอยู่แล้วนะครับ ตัวเบาะนะครับก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี เอ วี เอ ซี นะครับซับแรงสะเทือนลด ความเมื่อยล้านะครับ เพราะแบบมีฟองน้ำนะครับอยู่ในตัวเบาะ ตัวเบาะสามารถปรับเลื่อนนะครับ ปรับเอนนอนได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ บริเวณคอนโซลหน้า ให้ลมแอร์ทำความเย็นได้นะครับนำช็อกโกแลตมาวางนะครับนำแก้วกาแฟเย็นมาวางนะครับ เลื่อนแหวนเก็บได้นะครับ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญเก็บบัตรนะครับ เก็บกุญแจ เก็บคีย์การ์ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้าที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแป้นคลัตช์แป้นเบรกคันเร่งนะครับ ถัดมานะครับ การตกแต่งคิ้วบริเวณแผงข้างประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้าน พร้อมมือเปิดประตูสีดำนะครับ แล้วก็มี ระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งตามความเร็วที่กำหนดนะครับ ก็คือ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป รถก็จะล็อกให้เองนะครับ พร้อม Crash Unlock ครับ ปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อ Airbag ทำงาน นะครับ แล้วก็ปลดล็อกประตูเมื่อดับเครื่องยนต์หรือดึงกุญแจออกนะครับ L กับ R ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกมองข้างครับ L ซ้าย R ขวาครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ล็อกกระจกผู้โดยสารตอนหน้าครับ Central Lock นะครับ ใช้งานง่ายเลย ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์กระจกผู้โดยสารตอนหน้า กระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่เลื่อนลงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีบุนุ่มนะครับ บริเวณที่พักแขนทำเป็นที่พักแขนในตัวทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นที่ใส่ขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมช่องสอดเอกสารที่ประตูคู่หน้านะครับ พร้อมลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่พิเศษ full size หกคูณเก้า นิ้วนะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงนะครับ ถัดมานะครับคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นวัสดุยูรีเทนนะครับ สามารถทำความสะอาดง่ายปูพรมนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ ทำนะครับ ถ้าปูพรมก็จะฝุ่นไม่เกาะนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นถาดวางของอเนกประสงค์นะครับ ไม่มีฝาปิดนะครับ ถัดมานะครับ มาตรวัดนะครับ ก็มาพร้อมกับมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ขนาด สามจุดห้า นิ้ว ก็บ่งบอกอุณหภูมิของน้ำในระบบหล่อเย็นนะครับ ความจุน้ำมันคงเหลือนะครับ ความเร็วนะครับ เวลาปัจจุบัน Audio นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดรอบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะสัมพันธ์กับการเปลี่ยนเกียร์ของเราด้วยนะครับ ถ้าตำแหน่งเกียร์สูงนะครับ รอบเครื่องยนต์จะต่ำ ถ้าตำแหน่งเกียร์ต่ำรอบเครื่องยนต์ก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์ปรับ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ สวิตช์ปรับตั้งค่า ต่อมาเป็น หน้าปัดวัดความเร็วของรถนะครับ ต่อมาพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ช่วยผ่อนแรงนะครับ แกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ยุบตัวตามการทำงานของ Airbag นะครับ ก็สามารถปาดหนังได้ครับ เพราะว่าวัสดุหุ้มเนี่ยยังไม่มีให้ครับ เป็นยูรีเทน ก็ห่อก็ได้นะครับ เนี่ยครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีสวิตช์เพิ่มลดเสียงนะครับ เนี่ยบริเวณพวงมาลัย เลือกโหมดนะครับ ปิดเสียง เปลี่ยนแท็กเพลงก่อนหน้า แท็กเพลงถัดไปนะครับ สามารถเปลี่ยนแท็ก YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ระบบ Hand Free นะครับ เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถกดโทรออกนะครับ กด วางสายได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคำสั่งเสียงนะครับ เนี่ย การปรับระดับพวงมาลัยนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ สูงต่ำดึงเข้าออกนะครับ เนี่ย นะครับ ถัดมานะครับ นี่นี่แหละคือสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือหน้าจอนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับระบบความบันเทิง แบบหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ เชื่อมต่อได้ทั้งแบบไร้สายและมีสายเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวระบบปรับความเย็นนะครับ ก็เป็นแบบ Full Mode สาม รูปแบบนะครับ ตัวนี้ก็ลมออกใส่หน้าครับ หมุนมาตรงนี้ก็ สอง ระดับครับ คือที่หน้าและที่พื้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็ลงพื้นนะครับ ถัดมาก็เป็นสวิตช์ปรับความแรงของพัดลมแอร์นะครับ ระดับสี่คือความแรงสูงสุดนะครับ ถัดมา A ทับ C นะครับสำหรับเปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ ให้ ลมแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ถ้าแอร์ไม่เย็นนะครับ ไฟตรงนี้จะไม่ติดนะครับ ก็จะมีลมแอร์ธรรมดาออกมา แนะนำให้เปิดตลอดการใช้งานนะครับ A ทับ C ต่อมานะครับ เป็นสวิตช์ปรับความเย็นนะครับ ปรับน้ำยาแอร์ ถ้าปรับสุดก็จะเย็นจัดนะครับ เย็นจนหนาวเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ อากาศหมุนเวียนนะครับ แล้วก็รับลมภายนอกเข้ามานะครับ ก็อาจจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ ก็หมดห่วงด้วยกรองฝุ่น High Efficiency Filter นะครับ สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า เลย ถัดมานะครับ ก็จะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ สำหรับเสียบต่อชาร์จโทรศัพท์ในรถนะครับ กล้องหน้ารถได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับสำหรับเสียบต่อ iPod iPhone นะครับ Flash Drive เพื่อเล่นไฟล์เพลงไฟล์วิดีโอไฟล์หนังนะครับ แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ Passenger Airbag นะครับก็คือไฟบ่งบอกแสดงสถานะการทำงานของถุงลมนะครับ ถ้า อยู่ในตำแหน่ง on นะครับเราก็สามารถเสริมคาร์ซีทได้เลยเพื่อความปลอดภัยแก่บุตรหลานนะครับถ้า off นะครับก็ปิดเมื่อไม่ใช้งานหรือเมื่อไม่มีเด็กก็ได้นะครับ โรงงานเขาจะเซตมาในตำแหน่ง on อยู่แล้วนะครับสำหรับ Passenger Airbag นะครับ ถัดมานะครับระบบส่งกำลังนะครับก็จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาหกสปีดเดินหน้านะครับพร้อมเกียร์ Overdrive สองตำแหน่งที่เกียร์ห้าและเกียร์หกนะครับเกียร์ Overdrive จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับออกตัวได้ดีเร่งแซงทันใจนะครับตอบสนองทุกช่วงความเร็วนะครับเข้าเกียร์ง่ายนะครับช่วงชักสั้น แล้วก็มีแหวนยกนะครับช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังด้วยนะครับ ก็ ใช้งานง่ายๆครับก็เหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็ ยกเกียร์ขึ้นนะครับก็จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนะครับเนี่ย ถัดมานะครับก็จะเป็นที่วางขวดน้ำวางแก้วน้ำนะครับ ใส่เศษเหรียญได้นะครับคอนโซลกลางนะครับออกแบบให้มีฝาปิดนะครับใส่สิ่งของในแบบที่เราต้องการได้นะครับเนี่ย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับสอด จดหมายนะครับใบเสร็จต่างๆได้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นกล่องเก็บของนะครับสามารถใช้เก็บพวกสมุดคู่มือสมุดรับประกันเกี่ยวกับตัวรถนะครับใบจดทะเบียนต่างๆแล้วก็สวิตช์ Passenger Airbag นะครับ กระจกมองหลังสามารถปรับได้ด้วยมือนะครับเนี่ย ยังไม่ใช่แบบมีการดึงนะครับ อ่ามือ มือจับนะครับก็ให้มาหนึ่งตำแหน่งนะครับอ่านี่ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับถ้าเป็นเกรด S ตัวก่อนหน้านะครับจะไม่มีไฟอ่านแผนที่มาให้แล้วนะครับแต่คราวนี้เกรด เอส ดี เอ นะครับเกรด เอส ดี เอ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็มีไฟอ่านแผนที่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยใช้งานง่ายเลยนะครับสะดวกสบายนะครับทีนี้ก็มีกล่องเก็บแว่นตานะครับแว่นอ่านหนังสือนะครับ ถัดมาครับม่านบังแดดนะครับที่บังแดดคู่หน้าก็ไม่มีกระจกนะครับเนี่ย อันนี้ฝั่งผู้ขับขี่นะครับไม่มีกระจก ก็มีช่องสอดนามบัตรมาให้นะครับแบบนี้ อันนี้ก็ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือมีหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องมองหลังให้เรียบร้อยจากโรงงานแล้วนะครับ อ่าก็ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านะจะต้อง ไปใส่จอใส่กล้องเดินสายกันพลุงพลังเลยนะ <laughs> นะครับ กว่าจะ ติดตั้งเสร็จก็กินเวลานานนะครับอันนี้ไม่ต้องไป ติดจอนะครับไม่ต้องไปเดินสายกล้องแล้วอันนี้มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับเสร็จสับนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแพงเหมือนตัว S ตัวก่อนนะครับก็รุ่นนี้เหมาะมากนะครับสำหรับทำเป็นรถครอบครัวพาครอบครัวไปเที่ยวได้ครั้งละไม่เกินหกคนแต่ถ้าเกินกว่านั้นนะก็ต้องปูเสือนั่งหลังกระบะกันแหละนะครับพาเด็กไปเที่ยวพาครอบครัวตัวเองไปเที่ยวบ้างนะครับหรือขับรถพากันไปเที่ยวแบบ เนื้อคู่เออ ไปออกเดทช่วงหน้าหนาวสบายนะครับเอออากาศหนาวมาเยือนแล้วหารถไปเที่ยวกันหรือยังนะครับถ้ารุ่นนี้ก็พอยังพอแล้วนะไม่ต้องไปเอาตัว แอล ดี เอ ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็มีจอเหมือนกันมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก แอล ดี เอ หรอกนะครับเพียงแต่ว่าราคามันถูกลงกว่าเท่านั้นเองนะครับ อ่าพี่โนบิตะก็ยังเล็งไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวไหนนะครับในอนาคตหน้านะ อ่ะก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่โนบิตะไว้ด้วยหลังจากชมคลิปจบแล้วก็นำไปบอกต่อๆกันนะครับว่าดูจากช่องพี่โนบิตะมาแล้วก็ ผมอยากซื้อรถกับเซลล์คนนี้นะครับเพราะว่าผมดูช่องพี่โนบิตะมาพี่โนบิตะเองก็อาจจะได้ค่าแนะนำตามมาด้วยอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พี่โนบิตะเอาไว้ด้วยนะครับก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วยอดวิวก็เยอะรายได้ก็เข้าแต่ก็เข้าน้อยๆเกินได้ สามสี่ พันเองอยากเป็นหมื่นก็ทำไม่ได้สักทีนะครับ สำหรับระบบความปลอดภัยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นระบบพื้นฐานเนาะก็มีระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก เอ บี เอส นะครับระบบ กระจายแรงเบรกเพื่อสัมพันธ์กับน้ำหนักการบรรทุกของรถ อี บี ดี นะครับระบบเพิ่มแรงเบรก วี เอ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหัน อี เอส เอส แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะครับประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพื่อความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้า สอง จุดแบบ เอส อาร์ เอส เข็มขัดนิรภัยแบบ อี แอล อาร์ ยึด สาม จุดพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงดึงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้าระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยผู้โดยสารคู่หน้านะครับระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับกล้องมองภาพขณะถอยจอดแบบ Built-in นะครับสัญญาณการขโมยรุ่นนี้จะไม่มีมาให้นะครับเพื่อนๆสามารถติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับว่าเออ เราอยากได้สัญญาณการขโมยอย่างเงี้ยทำได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ก็ลองไปหาติดตั้งดูนะครับสุดท้ายพี่โนบิตะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ